สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์มาที่วัดเขาปลายบัตรหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มากนะคะอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์น่าจะเป็นจระเข้มากหรือไม่อย่างไรนะคะ อาจจะถูกผิดอย่างไรก็ขอประทานอภัยด้วย อาจารย์มาวันนี้นะคะมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็ท่ามกลางป่า นะคะท่ามกลางป่าเลย วันนี้ลงมาสำรวจนะคะ ในพื้นที่ต่างๆ วันนี้ นะคะมีการขุดค้นพบนะคะใบเสมาโบราณนะคะที่มีการมาปรับพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ใบเสมานะคะที่ถูกฝังมาแล้วหลายร้อยปีนะคะซึ่งขุดขึ้นมาแล้วก็เห็นว่า ใบเสมาเนี้ยได้ตั้งอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีการโยกย้ายแต่อย่างใด ก็คาดการณ์ว่าในพื้นที่แถบนี้นะคะเป็นพุทธสถานมาก่อนที่เราจะมาถึงที่นี่นะคะอาจจะเป็นเมื่อ100 ปี 200 ปี 300 ปี หรือ 500 ปี หรือ 800 ปีที่แล้วก็เป็นได้นะคะถือว่าเป็น โบราณสถานโบราณวัตถุนะคะที่สำคัญและก็ที่บ่งบอกว่าที่ตรงนี้เคยเป็นอะไรมาก่อนนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์มาที่จังหวัดบุรีรัมย์ตามเส้นทางศึกษาโบราณวัตถุนะคะนำมาฝากทุกๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ